ครับสวัสดีครับผม นายพลฟาร์มไก่พม่ามาล่อนะผม ครับ วันนี้ก็จะพาชมสองตัวนะครับผม ครับตัวนี้ครับหางยังไม่งอกนะครับ นี่ครับ หางยังไม่งอกแต่สายดีนะครับ นะครับสวยๆนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยว ตัวเมียนี่หนักเกือบสามโลนะครับเนี่ย บิ๊กเบิ้มนะครับตัวนี้หนักสองหกนะครับผม ใครสนใจเดี๋ยวผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้โทรมาสอบถามได้นะครับ นะครับสวยๆนะครับ สองหกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวนะครับ ขอ stop ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าผมนี่ครับอ่านี่นี่อีกตัวนะครับผม ตัวนี้แค่สองตัวนี้สองสองจุดสี่นะครับผม นะครับเอาตัวนี้หางเต็มแล้วนะครับ ไก่ทุกตัวเนี่ยผมไม่เคยเตะนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ไม่เตะไก่นะครับ นะครับใครแบ่งไปก็เอาไป รวมไปอะไรเองนะครับผมไปทำเนื้อทำตัวเองนะครับผม อ่าวันนี้ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ตัวนี้สวยมากครับ กลุ่มดีครับตัวนี้เกล็ดดาวล้อมเดือนนะครับตัวนี้นะครับสองข้างเลยนะครับ ครับสวัสดีครับ